สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการแปรรูปไวน์กลิ่นใหม่ด้วยกระวานครับ โดยมีสมาชิกกลุ่มก็คือนายบรรณสนทองก้อนและนายพงศกร โยพันดุงครับ และมีครูที่ปรึกษาก็คือนายณัฐวัฒน์โตสัจจะครับ โดยไวน์นั้นเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับเหล้า โดยมีการใช้ยีสต์ที่ทำปฏิกิริยากับน้ำตาลในผลไม้และแปรเปลี่ยนเป็นเอทานอล คาร์บอนไดออกไซด์และความร้อน โดยยีสต์และผลไม้หลากหลายพันธุ์เนี่ยเป็นปัจจัยหลักในไวน์หลากหลายชนิด ซึ่งพืชผักและสมุนไพรรวมทั้งเครื่องเทศ ยังไม่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเมื่อเปรียบเทียบกับไวน์ปกติทั่วๆไป ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำเนี่ยจึงทำการแปรรูปไวน์กลิ่นใหม่ด้วยกระวาน เพื่อทำให้ไวน์กระวานนั้นไม่ได้มีดีแค่เรื่องสรรพคุณของตัวสมุนไพร แต่ยังคงมีรสชาติและกลิ่นที่สามารถทำให้ไวน์สมุนไพรเนี่ยเป็นที่สนใจในท้องตลาดมากยิ่งขึ้นครับ โดยวัตถุประสงค์ของเรานะครับคืออย่างแรกเพื่อเปรียบเทียบไวน์จากกระวานเทศและกระวานไทยที่มีผลต่อคุณภาพของไวน์ อย่างที่สองครับเพื่อศึกษาอัตราส่วนของกระวานต่อน้ำที่เหมาะสมต่อการหมักไวน์กระวานที่มีผลต่อคุณภาพของไวน์และอย่างที่สามครับเพื่อศึกษาอัตราส่วนของยีสต์ต่อน้ำหมักที่เหมาะสมต่อการหมักไวน์กระวานที่มีผลต่อคุณภาพของไวน์ครับ โดยสมมติฐานของเรานะครับ อย่างแรกการแปรรูปไวน์จากกระวานเทศและกระวานไทยเนี่ยจะมีคุณสมบัติและคุณภาพที่แตกต่างกันครับ ส่วนอย่างที่สองนะครับอัตราส่วนของกระวานต่อน้ำที่เหมาะสมต่อการหมักไวน์กระวานมีผลต่อคุณภาพของไวน์ที่แตกต่างกัน และอย่างที่สามครับอัตราส่วนของยีสต์ต่อน้ำหมักที่เหมาะสมต่อการหมักไวน์กระวานมีผลต่อคุณภาพของไวน์ที่แตกต่างกันครับ โดยต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ โดยจะมีดังนี้ครับผมตามสไลด์เลยครับ
โดยวิธีการดำเนินงานนะครับ ขั้นตอนแรกคือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างกระวานไทยกระวานเทศที่เหมาะสมในการหมักไวน์กระวานนะครับ โดยเริ่มจากการเตรียมกระวานและองุ่นแดงที่ผสมกับน้ำในอัตราส่วน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า กิโลกรัมต่อลิตรนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแปรสายพันธุ์ของกระวานครับ จะเป็นได้แก่กระวานเทศและกระวานไทยนะครับ ปรับน้ำหมักให้มีปริมาณของแข็งที่ละลายได้นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสอง องศาบริกด้วยน้ำตาลทรายปริมาณกรดซิตริกร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก โมลต่อปริมาตรจากนั้นนะครับเติมโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย part per million ครับ เพื่อยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนมาในน้ำหมักครับ จากนั้นเติมยีสต์เลวิน บี เอ็ม สี่คูณสี่ ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของปริมาตรน้ำหมักนะครับลงในคนหมักที่จะทำการฆ่าเชื้อด้วย Star San และใส่ airlock ไว้แล้วนะครับทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศานะครับ จากนั้นนะครับหมักอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบ บวกลบสอง องศาเซลเซียสเป็นเวลา ยี่สิบสอง วันครับ เก็บตัวอย่างทุกๆ สี่ วันนะครับนำมาวิเคราะห์ปริมาณแอลกอฮอล์โดยใช้เครื่องไฮโดรมิเตอร์ ปริมาณของแข็งที่ละลายได้นะครับโดยใช้เครื่อง hand refractometer และค่าความเป็นกรดด่างครับโดยใช้เครื่อง pH meter จากนั้นครับจึงนำมาทดสอบทางประสาทสัมผัสนะครับโดยใช้ nine point hedonic scale scoring นะครับเพื่อทำการทดสอบการยอมรับด้านกลิ่นรสชาติที่มีผลต่อผลิตภัณฑ์จากผู้การทดสอบ สามสิบ คนในช่วงอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ หลังจากนั้นนะครับจึงนำผลที่ได้จากกระวานเทศและกระวานไทย มาเปรียบเทียบในเชิงสถิติและกราฟเพื่อดูคุณภาพของไวน์จากกระวานทั้งสองชิ้นนะครับ วิธีที่สองครับจะเป็นการทดลองอัตราส่วนของกระวานต่อน้ำที่เหมาะสมในการหมักไวน์กระวาน โดยขั้นตอนนี้ครับจะเตรียมกระวานตามสายพันธุ์ที่ได้คัดเลือกไว้จากครั้งมีผลที่ออกผลได้ดีกว่านะครับ เตรียมน้ำที่มีปริมาตรแตกต่างกันทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ โดยแปลอัตราส่วนน้ำต่อกระวานที่มีอัตราส่วนดังนี้นะครับ จะได้แก่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม และ ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลกรัมต่อลิตรนะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำเหมือนที่ผ่านๆมาเลยครับ ก็คือพอทำเสร็จนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะนำผลที่ได้จากอัตราส่วนของกระวานต่อน้ำที่แตกต่างกันนำมาเปรียบเทียบในเชิงสถิติและกราฟเพื่อดูคุณภาพของไวน์นะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองหาอัตราส่วนของยีสต์ต่อน้ำหมักที่เหมาะสมกันหมักไวน์กระวานนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะทำเหมือนขั้นตอนผ่านมาครับ แต่เราจะ ทำการเตรียมยีสต์ บี เอ็ม สี่คูณสี่ ที่มีปริมาตรแตกต่างกันทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ ได้แก่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ และ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด กิโลกรัมต่อลิตรนะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จนะครับ จึงนำผลที่ได้จากอัตราส่วนยีสต์ต่อน้ำหมักที่แตกต่างกันมาเปรียบเทียบในเชิงสถิติและกราฟเพื่อดูคุณภาพของไวน์นะครับ ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลครับ เรามีการวิเคราะห์ทั้งหมด สี่ อย่างก็คือการคำนวณหาค่าปริมาณแอลกอฮอล์โดยใช้สูตร เอ บี วี เท่ากับ เอส จี star ลบ เอส จี final คูณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองห้า ครับ การวิเคราะห์ค่าทางประสาทสัมผัส การหาค่าปริมาณของแข็งที่ละลายได้ และการหาค่าความเป็นกรดด่างนะครับ ซึ่ง ผลที่ได้มานะครับ จากกราฟที่แสดงค่า pH ของกระวานทั้งสองสายพันธุ์ในภายในเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ค่า pH นั้นไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงค่าบิกของกระวานทั้งสองสายพันธุ์ภายใน ยี่สิบ วันนะครับ จะพบได้ว่าในวันแรกนะครับ ค่าบิกของทั้งสองตัวจะมีค่า ยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะพบได้ว่าตัวของกระวานปกตินะครับ มีค่าองศาบิกอยู่ที่ แปดจุดสอง ส่วนกระวานเขียวมีค่าองศาบิกที่ หกจุดแปด ครับ จะเห็นได้ว่าตัวของกระวานเขียวมีค่าองศาบิกที่มากกว่าตัวของกระวานนะครับ ต่อไปจะเป็นการแสดงหาค่าแอลกอฮอล์ครับของกระวานสองสายพันธุ์นี้จะเห็นได้ว่าวันแรกครับทั้งสองสายพันธุ์นั้นมีค่าปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ศูนย์พอจนถึงวันสุดท้ายที่หมักเสร็จเรียบร้อยครับตัวของกระวานไทยจะมีค่าแอลกอฮอล์มากกว่าตัวของกระวานเทศนะครับโดยกระวานไทยมีค่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวของกระวานเทศมีค่าแอลกอฮอล์อยู่ที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปจะเป็นการแสดงหาค่าทางปริมาณหาค่าทางประสาทสัมผัสของกระวานทั้งสองสายพันธุ์จะเห็นได้ว่าตัวของกระวานไทยนั้นมีค่ามากกว่าตัวของกระวานเทศนะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดสามสอง องศา เราจึงนำกระวานไทยมาทดสอบต่อครับ เนื่องจากตัวของกระวานไทยได้นำผลผลออกมาได้เยี่ยมหรือดีกว่าตัวของกระวานเทศนะครับ ซึ่งต่อไปจะเป็นการแสดงค่า pH ของน้ำที่แตกต่างกันทั้งสี่ชุดภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีค่าไม่แตกต่างกันมากนะครับ โดยรวมถึงค่าบิกแล้วก็ค่าแอลกอฮอล์เหมือนกันครับ แต่ในส่วนของค่าทางประสาทสัมผัสจะเห็นได้ว่าอัตราส่วนของกระวานต่อน้ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มีมีคุณภาพทางประสาทสัมผัสที่ดีที่สุดนะครับ รองลงมาจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์จุดศูนย์สาม และ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เราจึงใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า มานำมาทดลองต่อครับ กราฟของอัตราส่วนยีสต์ต่อน้ำหมักที่แตกต่างกันทั้งหมด สี่ ชุดครับ โดยกราฟของพวกนี้ครับ ก็จะมีค่าที่ซึ่งไม่แตกต่างกันมากครับ รวมไปถึงกราฟแสดงหาค่าบิกแล้วก็กราฟแสดงหาค่าของแอลกอฮอล์นะครับ ต่อไปจะเป็นกราฟแสดงหาค่าทางประสาทสัมผัส จะเห็นได้ว่าตัว ที่อัตราส่วนที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด ครับมีค่าทางประสาทสัมผัสที่มากที่สุดนะครับ โดยประโยชน์ที่คาดว่าได้รับของโครงงานนี้ครับจะทำให้รู้ว่า จะทำทำให้เกิดไวน์รูปแบบใหม่ที่เกิดจากกระวานนะครับ เป็นทางเลือกใหม่ของผู้ผลิตและผู้บริโภคไวน์และได้วิธีการทำไวน์ที่ถือได้ว่าเป็นรสชาติที่ดีที่สุดนะครับ สรุปผลนะครับจากการทดลองจะเปรียบได้ว่าตัวของกระวานเทศนะครับมีน้ำตาลที่มากกว่าตัวของกระวานไทยแต่คุณภาพหรือค่าทางประสาทสัมผัสนะครับ ตัวของกระวานไทยจะมีค่ามากกว่ากระวานเทศนะครับ จากผู้ทดสอบทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ จึงสรุปได้ว่าในการใช้กระวานไทยในอัตราส่วน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า และยีสต์ที่มีอัตราส่วน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด จะได้กระวานที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ โดยทางเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ